มาต่ออีกคลิป อันนี้คือเป็น มาเล่าเรื่อง อันนี้ก็สยองหน่อย เมื่อก่อน น้องสาวอยู่บ้านหลังนี้ แต่เมื่อเขาซื้อบ้านต่อจากคนอะไร คนประเทศโปแลนด์บอก
โอ้เยอรมัน
คนประเทศเยอรมันข้างล่างอ่ะ
ผัวกับเมียเขาเลิกกันเขาก็เลยขายเฮือน
ข้างล่าง สามีเขาโอ๊ยจักอย่างว่าอีสานยังมาแปลไทยอีกซื้อว่าไทยให้มันแล้วก็แล้วโลด คือผัวเมียเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาเลิกกันคนเยอรมันทั้งคู่ใช่ไหมแต่เมื่อก่อนนะข้างล่างเขาเคยเปิดเป็นแบบสถานรับเลี้ยงเด็กเป็นอนุบาลอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วทีนี้พอเขาขายอันนี้ก็ย้ายซื้อแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่คือพื้นที่เขากว้างมาก แล้วสิ่งที่ปราก
สิ่งที่เอ็นเพิ่นละแม่น่ะหยังว่า
ฏการณ์หรือว่าเหตุการณ์ เหตุ ซื้อบ้าน
ซื้อบ้านแถมผี
แถม <laughs> ตอนนี้หัวเราะได้แต่ตอนนั้นหัวเราะไม่ได้นะหัวเราะไม่ออกนะซื้อบ้านแต่มีของแถมอยู่ได้กี่ปีนะหรือว่าเจอมาตลอด
ซื้อบ้านแถมผี บ่ได้เคยเห็น
อ่ะ
เขาบ่มีชื่อบ่ได้
เขาแบบไม่มีแบบ
ไม่มีชื่อไม่
ไม่มีสื่อสัมผัสไม่เขาไม่มีเซนส์ไม่มีสื่อสัมผัสแต่ว่าเขาก็จะมีแบบเป็นยังไงมั่งนะ
บ่มีเส้นบ่มีเส้น อืม ก็แต่บ่ได้คิดหยังหลาย
อืม
ตอนกลางคืนสักตีหนึ่งตีสองเนี่ยมันเหมือนเสียงเปิดประตูเข้ามาในบ้านน่ะนะ
อืม
อืม
อืมแอดเนาะเพราะว่าประตูก็แบบมันประตูเก่า
อืม อืม ก็เสียงซื่อ
อืมเสียงแล้วก็
แต่ก็บ่ได้คิดหยังหลายเป็นคนไม่คิดลึกอะนะแต่บ่มีไม่มีเซนส์ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
แต่มันก็จะมีลูกร้อง
อืม
ลูกสาวเขาเล็กๆก็จะร้องงอแงตลอดร้องแบบมันไม่ใช่ว่าปวดท้องมันไม่ใช่อะไรแต่เขาก็จะมีแบบร้องแล้วก็เขาก็จะได้ยินเสียงอะไรนะเหมือนเสียงของตก
อืม อืม
เสียงของตกป้งเป้งป้งเป้งทั้งที่มันก็ไม่มีคนไม่มีคนตกอยู่ข้างล่างไหมนี่แต่เขา
ก็ประมาณอยู่ข้างล่างหั่นน่ะ
คือข้างล่างเมื่อก่อนทำเป็นครัวแล้วก็จะได้ยินเสียงแบบแปลกๆบางทีก็เสียงของเล่นไหม
มันนานแล้วเนาะ อืม อืม อืม
ของเล่นมันเหมือนเสียงของเล่นที่แบบอยู่ดีๆมันก็ปิ้งขึ้นมานะของเล่นมันก็จะเล่นแล้วมีเคยมีทีวีไม่ใช่เหรอหรือเสียงอะไร
อืม อืม อันนั้นอยู่บนบ้าน
นั้นอยู่บนบ้านเป็นยังไงอะบนบ้านอะ
อยู่ดีๆมันก็ มีเทื่อหนึ่งอะอยู่ในครัวข้างล่างครัวข้างล่างอยู่ดีๆน่ะมันก็เล่นขึ้นมาเลยของเล่นเด็กอะ
อ่า อืม
อืมเล่นขึ้นมาก็ตกใจอยู่เดะล่ะแต่ก็
กลัวไหม
บ่ได้คิดหยัง
เขาก็ไม่ได้กลัวไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าลูกอะจะร้องบ่อยแล้วทีนี้เขาได้ไปติดต่อใครนะ
อืม อืมแม่มาเด้
แม่มาเออเคยเล่าแม่มาเคย
อืม พอแม่มาแล้วก็เจอผีไงเจอ
แม่มาแล้วแบบแม่นอนอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วอยู่ดีๆผ้าน่ะอันนี้เคยเล่าคลิปตลกท้ายคลิปคลิปหนึ่งแต่ว่าอันนี้เล่าแบบ
อืม
เล่าด้วยกันเลยคือแบบแม่นอนอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วทีนี้อยู่ดีๆอ่ะผ้าก็เริ่มหลุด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  แกเอาผ้าปิดตาอย่างนี้แกไม่อยากเห็นแสงเนาะผ้าห่มอ่ะแล้วอยู่ดีๆผ้าก็เริ่มหลุดหลุดมันเหมือนคนดึงจากเท้าไปอ่ะแกก็เอาดึงขึ้นดึงขึ้นมาปกเหมือนเดิม สักพักหนึ่งผ้าก็เลื่อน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 หลุดออกมา แล้วพวก Nokeang อ่ะตอนนั้นเป็นเดือนกรกฎาใกล้ๆวันเกิดกับพ่อใหญ่เราก็มาเกือบทุกปีหน้าร้อนอ่ะพวก Nokeang ก็นั่งอยู่ข้างบนบ้านพ่อใหญ่อะไรเงี้ยก็นั่ง
ประมาณตี 1เนาะ
อยู่บนบ้าน เที่ยงคืนมั้ง
เที่ยงคืนตี 1นี่แหละ
เที่ยงคืนกว่าๆยังไม่นอนกันยังแบบนั่งคุยกันอยู่แล้วสามรอบแกบอกผ้าอยู่ดีๆเลื่อนหลุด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 ลงแล้วแกก็ดึงขึ้นพอรอบที่สามแกก็แบบแกก็รำคาญน่ะแล้วรอบที่สี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
บ่ทันได้นอน
ก็ทีแรกอ่ะก็มีกระดิกไอเอามืออ่ะคล้ายๆกับ
อืม
มีคนอ่ะ คือเอามือมาแบบ
กระดิกเท้าน่ะบ่
ไอเอามือมาแบบอย่างเงี้ย ใส่เท้าแกแกก็แบบ
อืม
เฮ้ยมันเหมือนคนมาเล่นในเท้าแกแหละ
แกคิดว่าลูกเขย
เออแกคิดว่าลูกเขย
ลูกเขยมาหยอกแกว่า
มาหยอกแกว่าอย่างนี้
อืม
แกก็เฉยเออสองรอบสามรอบพอแกเฉยปุ๊บเอาก็ดึงผ้าทีนี้ก็ดึงผ้าลงก็สามรอบแกก็ยังคิดว่าลูกเขยแต่รอบที่สี่ไม่ใช่
อืม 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 อืม
เปิดผ้าขึ้นมา แล้วแกเห็นแต่หน้าน่ะแล้วก็บอกให้ ใส่แกเนี่ยเอามาหน้าน่ะลงอย่างนี้แล้วแกก็นอนอยู่ในเตียงอ่ะนอนอยู่บนเตียงอ่ะแค่นั้นแหละแม่ใส่ผ้าถุงก็ดึงผ้าถุงขึ้นมาแล้วก็
อืม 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 ดึงประตูขึ้นมาวิ่ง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 ผมแกตั้งอย่างนี้เคยเห็นไหมเคยเห็นหนังไอ้หนังผีไหม
พี ผม หนังผีที่แบบเขาเรียกไอ้หัวฟูอ่ะ
อันหัวตั้งหัวตั้งมันตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะผมแกน่ะตั้งจริงๆวันนั้นไม่เคยเห็นนะตั้งอย่างนี้แหละ
หัวตั้งอ่ะ อืม อืม อืมแกก็
แกแบบปะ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  คือแบบว่าคือจำ
เห็นตอนนั้นคือตกใจนะแต่ตอนนี้คือมาเล่าคือหัวเราะ
หลายปีแล้วยังจำแกได้อยู่ว่าแกกับปะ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 ผีแกว่าเออ
หลายปีแล้ว ยังจำอาการแกก็พูดไม่ออกอะผีแกก็ไม่เคยเจอจังๆแบบนี้นะเนาะ
แล้วก็เลยกอดเอาแกหลังจากวันนั้นมาผีผีผี
แกไม่นอนข้างล่างเลย
นอนไม่หลับเลยหลังจากวันนั้นมา
แกไม่นอนข้างล่างเลยแล้วแกก็ขึ้นมานอนข้างบนแล้วก็ต่างคนก็นั่งมองหน้ากันจะทำยังไงดีล่ะและสักพักหนึ่งน้องสาวก็ได้ติดต่อใครนะเต็งติดต่อใคร
ญาติญาติ
ญาติ ญาติของ
ญาติห่างๆของไอ้แฟนนั่นแหละ
อ่า อ่า
เขา สื่อเขามีเซนส์เขาสื่อกับ วิญญาณได้เขามีเครื่องมือ
อ่า
สื่อวิญญาณคล้ายๆเสาไอ้ เสาวิทยุ
ก็ตัวจับวิญญาณหรือเปล่าคล้ายๆกับ
เสาวิทยุแต่ว่ามันจิงอ แล้วก็สิหมุนวิววิววิว
ยาวไหมล่ะอ๋อ เหรอ
ก็ยาวขึ้นมาประมาณนี้
ตัวสื่อคล้ายๆกับ
แล้วมันก็จะงอ
ตัวจับสัญญาณน่ะสัญญาณของวิญญาณน่ะ
มันก็จะงออย่างนี้แล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุน
อืม เป็นไม้ไหมล่ะหรือเป็น
เป็นเหล็ก
เหล็ก เล็กใหญ่ไหมล่ะแค่นี้เหรอถึงนี่เหรอ
เป็นเหล็กสแตนเลสนี่แหละ เล็กบางๆคล้ายๆเสาวิทยุเท่ากันกับเสาวิทยุเลยอ่ะ
อืม อ่าเสาวิทยุเออ
ที่ว่าเราดึงออกดึงเข้าน่ะเออ
เสาอากาศเสาวิทยุเออเสารับอากาศของวิทยุน่ะ
มันก็สิงอๆบัดทีนี้
อืมแต่ว่าซุสนิน
ตรงไหนที่แกเดินไปแล้วมันหมุนเร็วอ่ะ แกบอกว่าตรงนี้อะมีแกว่า
มันมีเซนส์แหละจ้ะ
อืม
อ่าอ๋อมันจะหมุนเร็วเลยบ่
เออมันสิหมุนเร็ว
เดินไปแล้วมันก็จะหมุนเร็วเลย
อืม มันก็สิหมุน มันสิหมุนเลยอะ แกก็ถือนิ่งๆ
อ๋อ
แต่มันสิหมุน หมุนๆๆๆ
อ่า
อืม แกก็ไปเช็กเบิ่งตรงนั้นตรงนี้
ตั้งนานแล้วนะอืม
อืม
เป็น10 ปีแล้วนะ
ก็มีอันมีแกว่ามีจริงแหละในห้องครัวน่ะ ครัวข้างล่างน่ะเมื่อก่อนเนี่ยน่ะ
อ่าอ่า คือได้เล่าให้แกฟังก่อนไหมล่ะแกเป็นฝรั่งนะฝรั่งคนนอร์เวย์นะเล่าอยู่ว่าเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้แกมาแล้ว
ก็เล่าอยู่เล่าอยู่ อืม เล่าอยู่
แล้วมันก็หมุนใช่ไหม
อืม มันหมุน
พอเดินไปมันหมุนหมุนแบบหมุนแรงเงี้ยใช่ไหม
มันหมุน อืม
หมุนเป็นวงกลมงี้ใช่ไหม
อืม อืมเออ
อ่า
มันก็สิหมุนแรงตรงไหนที่แบบว่ามีคลื่นมีอันอิหยังที่สัมผัสได้นั่นแหละ
อืม อ่า อ่ามีคลื่นวิญญาณอะไรเงี้ย
ก็ แกก็แกก็จุดเทียน
อืม
แกจุดเทียนแล้วแกก็เฮ็ดแนวนี้แหละทำแบบนี้แหละ แกก็จุดเทียนแกก็ทำอย่างงี้ๆๆมันก็ส่งเหมือนกับส่งเขา
คล้ายๆกับ คล้ายๆกับถ้าคนฝรั่งคือการส่งวิญญาณเขาคือจุดเทียนแล้วก็ยืนสงบนิ่ง
เออ เออ
บางที่ Nokeang เห็นตามรายการต่างๆยืนสงบนิ่งบางคนก็ทำอย่างนี้คล้ายๆกับให้เขารู้ก็คือ จุดเทียนแล้วก็ทำอย่างนี้ก็คือส่งวิญญาณเขาขึ้นขึ้น ขึ้นสวรรค์อะไรประมาณนี้ แต่คนนี้คือเขามีเซนส์เป็นผู้ชายนะแก่แล้วไหม
อืมเฒ่าแล้ว
แก่แล้วอืมแก่แล้วแล้วทีนี้แกก็ทำแกทำไปกี่รอบ
เฒ่าแล้ว ก็
ใช้เวลานานไหมล่ะ
ไม่นานนะ แล้วก็บอกแกว่าโรงรถก็มีนะว่าไป <chuckles> โรงรถก็มีนะ
อืม อ่า
แกก็ไปโรงรถ โรงรถก็หมุนติ้วๆๆๆแล้วอันเครื่องแกก็หมุนติ้วๆๆๆแกก็จุดเทียน
อืม อืม อืมอืม อ่า
อืม
ตรงไหนมีก็จุดเทียนแล้วก็ส่ง
อืม แกก็ส่งให้เขาไป
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แกได้จบมนต์ไหม
ไม่มีมนต์ไม่มีคาถาอิหยังนะ
เออไม่มนต์ไม่มีคาถานะ
อืม
อืมเขาก็ส่งแล้วเขาก็ทำเขาก็นานไหมล่ะวันนั้นที่แกมานานไหมล่ะ
บ่ได้นานประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ
อืมอืม
ประมาณครึ่งชั่วโมงแกก็
แกก็กลับไปบอก
ก็ไปส่ง
อืมไปส่งแก
ไปส่งแกโอ้ บ้านอยู่ไกลมาก ไปรับไปส่งหมดวันๆทั้งนั้นน่ะ
อืมพอทีนี้แกก็พอเสร็จแล้ว
วันนั้นน่ะ หลังจากที่แกส่ง
มี หลังจากที่แกทำให้แล้วแกส่งดวงวิญญาณให้แล้วเป็นยังไง
อืม อืม ก็เงียบนะ
เงียบแปลกไหม
เงียบไม่มีเสียงเปิดประตูเข้ามาตอนดึกๆอืม
อ่า อืม
ไอ้เราก็ว่าเออสังเกตนะ บอกเออสังเกตนะว่า มันจะมีเสียงเปิดปิดเปิดประตูเข้ามาตอนดึกๆ ไอ้เราก็สังเกต ไอ้ตอนที่บอกที่แกว่าแกเจอน่ะ
อืม
อืม ไอ้ก็เลยสังเกตว่าโอ้มันมีจริงนะ มันมีเสียงจริงนะ
อืม
แต่ทีเนี้ยพอแกพ่อใหญ่นั้นมาส่งไปปุ๊บ
อืม
เสียงนั้นก็ไม่มีอีกเลย
หายไปเงียบอืมเงียบเลย
อืม อืม
แล้วเสียงแบบของเล่นเสียงของตกยังมีไหม นานๆมีทีไหม
ก็บ่มีแล้วนะ
บอก
บ่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอืมก็ไม่เห็นนี่แหละ
อืม ก็ไม่เห็นไม่เห็นอีกเลย
อันนี้คือเป็นความเชื่อ
อืม
ส่วนบุคคลโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะแต่ว่าบ้าน
อืม <chuckles>
Nokeang อาจจะโตมากับ ผีสางเทวดา ก็เลยจะมีความเชื่อ
อืม
โดยที่ความเชื่อเราอะไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่นนะคะ แล้วความเชื่อเราอะไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน เราเชื่อได้แล้วเราไม่ไปทำร้ายคนอื่น แต่เราเชื่อโดยที่เราทำของเรา และเราก็อยู่ของเราเราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพื่อที่จะเอาอะไรมาสังเวยหรือว่าเพื่อที่จะถ้าใครบอกว่า เฮ้ยไปทำอย่างนี้ไปทำอย่างนี้นะ Nokeang ไม่แนะนำ FC ของ Nokeang ที่เคยเจอ Nokeang อะ Nokeang ไม่แนะนำว่า เฮ้ยแบบไปทำบุญเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ต้องหรอกเราทำบาท2 บาท3 บาทเราก็รู้สึกว่าเราได้บุญแล้ว คือเราโตมากับบ้านนอกอะเนาะ Nokeang อยู่ชนบทน่ะ จะไม่ค่อยแบบ ก็แค่ใส่บาตรทำบุญ แค่นั้นเองจะไม่ค่อยแบบมีอะไร พิธีรีตองมากมาย ก็จะมีขันห้าขันห้าน่ะ หมู่บ้าน Nokeang อะก็จะทำเพราะว่า Nokeang อะเป็นคนมุกดาหารนั่นแหละ ที่แบบมีข่าวคึกโครมคึกโครมอะ
แต่ว่า ฝรั่งเขาก็มีนะความเชื่อน่ะ
มีเหรอ
อันพ่อใหญ่เคยเล่าให้ฟังว่ามัน มีฝรั่งคนหนึ่ง เขาสามารถ คล้ายๆว่า
รายการนอร์เวย์ก็มี
สมมุติว่าเป็นอะไรไปหาแกเงี้ยแกจับปุ๊บหายปั๊บตรงนั้นน่ะ
อืม ใครเคยไป
เออ
เอาดิ
เอาก็เขาออกข่าวกันอยู่
เหรอ
พ่อใหญ่แกพูดให้ฟังแต่ว่าแกเสีย
ใช่ในรายการอันนั้นไหมล่ะ
ไป2-3 ปีแล้วมั้ง
มันจะมีรายการอันหนึ่งที่ของประเทศนอร์เวย์ที่เอาคนที่มีเซนส์มาทดสอบ เอาของไปซ่อนไว้ตรงไหน แล้วก็คนมีเซนส์หา
บออันนี้นี่เขาฮ้องว่าเป็นกูดเลยแหละไอ้พ่อใหญ่อันนี้นะเออฮ้องว่า
อันแล้วก็เขา เหรอเขาเรียกว่าเป็นก้อนเลยเหรอ
อืม เออ
อืม
คือแกไม่ได้เรียกร้องเงินด้วยนะ
อืม
คือไปใครไปหาแกแกก็จะช่วยก็คือหาย
เหรอแต่แกเสียแล้วเหรอ
เออหายทุกคนตายแล้วอืม
หายอืม คนนอร์เวย์นี่เหรอ
อืมเออ
เอาแล้วตัวเองไปกินน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนนะ
อย่าว่าฝรั่ง ห่วย
แต่เล่าให้ฟังเนี่ยถ้าได้เล่านะมันยาวทางภาคใต้นี่มันก็มีอะไรแปลก
<chuckles> อีกแล้วอีกแล้ว <chuckles> อีกแล้วอีกแล้ว มีหยังแปลกๆแต่ว่าไอ้คนที่ว่ารักษาไอ้ให้คนหายเนี่ยอยู่ทางอันอยู่อันเกือบทางเหนือพุ่นล่ะ
ๆอืม
แต่บ่ถึงกับเหนือมาก อืม
เหนือใดเหนือแถวแถว
มันก็เลยทอนแฮมไปนี่มั้ง
อืม
อืม แถวอันบิเยินนั่นที่เป็นป้ายรูปบิเยินน่ะแถวนั่นแหละพ่อใหญ่ว่านะเออ
อืม อืม
อืม ใครไปหาแกก็ รักษาหายว่างั้นนะ
แค่แกจับอย่างนี้เหรอ
ว่าฝรั่ง เออ ต้องถามแกอีกทีหนึ่งแก มันนั่น
อืมแล้วก็ช่างเราตายไปแล้วเนาะ <laughs> ตายไปแล้วเราเป็นอะไรเราไปหาไม่ได้แล้ว
<chuckles> เอาฝรั่งเขาก็มีแบบนี้ไม่ใช่ว่าคนไทยมีอยู่
อืม เอาแล้วไหนตัวเองบอกไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์ของประเทศนอร์เวย์ไม่เอาอีกละ
น้ำไม่เคยแห้ง บ่อนั้นน่ะไม่เคยแห้ง
เอาอีกละไม่อยากจะเชื่อละพวกเอง
<chuckles> หน้าร้อนมาปีหน้าเดี๋ยวพาไป
เออ
อืมก็ไปอันพี่สาวอีกคนหนึ่งมาไอปีเมื่อ2 ปีที่แล้ว
อันนี้คือเขาลือกันนะคะเขาลือกันคนนอร์ทนี่เหรอหรือคนไทยคนไทยในนอร์เวย์นี่เหรอหรือคนนอร์ท
พาแกไป เออคนนอดเนี่ยแหละคนนอดเนี่ยแหละ
คนนอร์ท
เอ
<laughs> คนประเทศนอร์เวย์นี่แหละลือกันว่าน้ำตรงนั้นเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ไม่เคยแห้ง
มันเป็นเนินมันเป็นเนินเขาเป็นเนินไอเป็นเขาเตี้ยๆเนินภูเขาเตี้ยๆแล้วมันสิมีบ้านคนอีสานก็ฮ้องโบกเนาะ
อืม
มันเป็นโบกนะมันเป็นแอ่ง
มันเป็นแอ่ง
แอ่งมีหินน่ะแอ่งหินแค่นั้นแหละแต่น้ำน่ะ
<laughs> แอ่งขนาดไหนใหญ่ไหม
อุ้ยบ่ได้ใหญ่ดอกก็สิประมาณเนี้ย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 
แล้วน้ำมาจากไหน
ประมาณเมตรหนึ่งความยาวเมตรหนึ่งความกว้างนะไม่ถึงเมตร
อืม อืม
เออ
40-50 เซน
เออประมาณนี้
อืมอืม
น้ำตรงนั้นไม่เคยแห้งทั้งปีทั้งชาติว่างั้นเด้
<laughs> เอาอีกละความเชื่อโปรดใช้จักรยานในการปั่นนะ
<chuckles> ไป แกก็บอกว่า เอาขวดน้ำเอาขวดน้ำไปใส่เอาด้วยนะว่ะไอเราก็ไม่เคยเห็นเนาะถืออะไรไปรู้ไหมถือเอาถังน้ำใหญ่ๆ <chuckles> กะว่าอ้าวก็ว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะก็จะเอามากินมาอาบแหละ <chuckles>
<laughs> เออ แล้วอยู่ไหนล่ะน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้
อันเอาไปไว้ข้างนอกมัน <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำสกปรกลุงเอ้ย
ก็ เอาขวดโค้กไปใส่เอามาแล้วทีเนี้ย
เราทำไงล่ะ
อันลูกยุงมันไข่ใส่เนาะ <chuckles> พอเอามาปุ๊บเนี้ยตอนนั้นอ่ะมันยังไม่เป็นลูกยุง
อ่า
พอเอามาใส่ขวดแล้วลูกยุงมันไต่ขึ้นไต่ลง <chuckles> ก็เลยสงสารก็เลยเอาไปเปิดไว้ข้างนอกทีนี้มันก็เลยคว่ำก็เลยหมดน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
เออ หมดเลยน้ำศักดิ์สิทธิ์
หมด
โอ้ยจะจริงแล้วมีคนนอตไปเอาไหมล่ะตอนที่ไปอ่ะหรือว่าคนไทยไปเอาไหมล่ะ
เปิดออก <chuckles> ก็มีแต่เรานี่แหละมีแต่ญาติๆกันนี่แหละแต่ว่าคือเขาก็ลือกันมาว่าเออคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ่าฮะ อืมถ้าเป็นถ้า เขา เขาลือกันมาคนนอร์เวย์ถ้า
เป็นอะไร
เราจริงๆถ้าเป็นคนไทยก็คือไปปักธูปแล้วแหละ
อืม
ไปปักธูปไปไปเอานั่นแหละ
ก็ถามแกอยู่ว่า มันไอ้ก็บอกแกว่าอยู่ว่ามันจะไม่แห้งในมันจะแห้งได้ยังไงอะนอร์เวย์น่ะฝนตกวันเว้นวัน <chuckles> มันจะแห้งได้ยังไงวะเออ
อืมไม่เชื่อเขาเหอะเขาอุตส่าห์บอกอืม
<chuckles> แต่ก็ไม่แน่นะมันศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์คือลูกชายน่ะ เอาเท้าไปเหยียบ เอาเท้าไปเหยียบลงในบ่อนั่นน่ะหลังจากนั้นมาคือเขาเจ็บเท้ามาตลอดเลย
อ้าวไม่ได้บอกเหรอมันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปเหยียบทำไมแต่ว่าลับหลังอ่ะเด็กมันเล่นกัน
ก็บอกอยู่
หรือเปล่า
อัน ช่วงที่ไปน่ะพ่อเขาก็พูดว่า มีฝรั่ง มีฝรั่งต่างชาติ
ขับ
คือเขามาแล้วเขาคือแบบว่าเขาก็ได้ยินชื่อเสียงอะไรก็มานี่แล้วเขามาฉี่ใส่ไง
ไป มาเอามาทาแขนนี่ ไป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 เอาไป
แล้วเขาฉี่ใส่
อืม
แกว่าหลังจากนั้นก็เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนั้นจำไม่ได้แล้วแหละ จะต้องถามแกใหม่
อืมอืม
เออ
แต่ลูกตัวเองอะปวดเท้า
แต่ลูกตัวเองน่ะเอาเท้าเหมือนแบบ
เอาเท้าไปเหยียบไปแตะแตะอะไรเงี้ยอืม
เหมือนฟัง เออเหมือนฟังพ่อเล่าให้ฟังก็แบบเออ
อืม
เหมือนจะพูดนะทำเล่นๆอะไรเงี้ยแล้วเอาเท้าอ่ะเหมือนจะเหยียบลงไปไอ้เราก็ย่านายหมูหันไง
อืม อืมอ่า
หลังจากนั้นมาก็เจ็บเท้าเจ็บเท้ามาตลอด
ข้างนั้นแหละ ข้างนั้นไหมล่ะ
มันเจ็บข้างไม่แน่ใจนะ <chuckles>
อ่ะ อืมแต่เขาก็เจ็บมาตลอด
อืมหลังจากนั้นก็เจ็บมาตลอดแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นบ่นว่าเจ็บไง
อืม อ่า
เออก็แปลกอยู่นะ
อืม
อืม
ใช้จักรยานในการปั่น
<chuckles> เออ
<laughs> ถ้าใช้มอเตอร์ไซค์
ปั่นดีๆนะคะ <chuckles>
ปั่นดีๆต้องแบบอันนี้คือเล่าให้ฟังว่านอร์เวย์เขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกัน
อืม
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะแหมบอกเขานะทำคลิปวิดีโออย่างนั้นทำคลิปวิดีโออย่างนี้พอเอาตัวเองจะให้
<chuckles> เบื้องหลังเบื้องหลัง
ตัวเองพูดปุ๊บจะให้ตัวเองพูดปุ๊บนะไม่พูดไม่เป็นเราไม่เป็นเราไม่คือแต่พอไปดูคลิปเรานะโอ้โห บอกเราต้องทำอย่างงู้นต้องทำอย่างนี้
อ้าว มันก็เหมือนโปรดิวเซอร์ผู้กำกับนี่
ไม่ใช่ตัวเองไม่เคยทำ
คนเรามันก็ไม่ใช่ว่าจะแบบ นักแสดงเนี่ยนักแสดงจะให้เป็นผู้กำกับมันก็เป็นไปไม่ได้จริงไหม <chuckles>
ตัวเอง ตัวเอง ผู้กำกับเขาเคยเป็นนักแสดงมาก่อนอย่า
<chuckles> โอ้ยบอ
อย่าอย่าตัวเองไม่เคยทำแล้วก็บอกคนนู้นคนนี้พอให้ตัวเองทำเหนื่อยไม่ทำอย่างนี้
<chuckles>
อย่าอย่าอย่า